องค์สุดท้ายให้เนื้องอองค์สุดท้ายแล้วนะครับพอแล้วพารานี้ก็ไม่ใช่แล้ว หนึ่งพันพี่ขนมครกมาเลยครับ พี่เต้ยทำมาด้วยพี่พันหนึ่งมาเลยครับพี่นะครับ พี่เต้ยทักไม้เลยนะครับพี่นะครับนำอยู่พันสองสองพันห้าพี่ลูกบาสมาเลยครับ พี่จ๋าอย่าให้เสียชื่อผมนะพี่รายการที่ห้านะครับเนื้องอลงยาหน้าหลัง รายการพิเศษนะครับพี่โดดมาเลย นะครับโดดไม้เลยพี่นะครับพารานี้นะครับ ยาวๆมาก่อนได้เลยพี่นะครับ สี่พันห้าพันมาก่อนได้เลยพี่นะครับรายการที่ห้าเนื้องอลงยา นะครับ มาก่อนได้เลยพี่พารานี้ยังแพ้ไม่ได้จริงๆนะครับสี่พันมาก่อนได้เลยพี่ชายจ๋า นะครับสามพันสี่พันมาก่อนได้เลยพี่พารานี้เบามากนะครับ พารานี้เบามากพี่นะครับนะสองพันเจ็ดมาแล้วพี่หนุ่มคกครับ พี่ครับอันนี้รายการที่รายการที่ห้านะ สามพันพี่ลูกบาสครับ พี่สี่พันผมแพ้เลยอันนี้เรื่องจริงพี่เกินอยู่แล้วสี่พัน สี่พันผมแพ้เลยพี่เอาตรงเลย รายการนี้จบแล้วนะ
นี่เขาบอกว่าไม่ได้เล่น
พี่ได้ไปกี่องค์เนี่ยเมื่อวานอะ
บอกว่ายี่สิบสี่องค์ผมพูด
ไม่ได้เล่นเนื้องอเลยเหรอ
ผมพูดกับมึงมาสามรอบแล้วนะ
ไม่ได้เล่นเนื้องอเลยเหรอ สองพันเจ็ดมาโอ้พี่นะครับสามพันพี่ลูกบาสพี่ไม้หน่อยได้ไหมครับพี่นะครับ ไม้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่นะครับ สามพันพารานี้ไม่มีแน่ๆพี่ชายไม้น้องหน่อยพี่ชายจ๋า เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับพี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาพี่ชายจ๋ามาพี่เอาสิ่งนี้ว่ะสามพันห้าเดี๋ยวให้ดูหน้าพระแล้วกันจะได้กล้าใส่กันหน่อย สามพันห้าเดี๋ยวผมไม่ดูหน้าพระ แต่พระเกินสามพันห้าอยู่แล้วรายการที่ห้าพี่ นะครับรอกอที่ห้ามันเกินสามพันห้าอยู่แล้วนะครับ สามพันห้าพี่แท็บแท็บมาเลยครับพี่เดฟมาแล้วพี่เดฟมาเลย
เขาโยนเรียบร้อยเขาโยนแล้วงอไป
เอาเลยครับพี่นะครับ งานจะเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยพาราเนี่ย งานจะเข้าอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหเรียบร้อย พี่รายการนี้ลังวุ้นไม่มีนะครับพี่มีแต่ลังทอคอนะ บอกไว้ก่อน นะครับยาน้ำงอมันต้องเกินหกพันพี่เกินอยู่แล้วนะครับ ยาน้ำงอมันเกินหกพันอยู่แล้วพี่ชาย นำอยู่สามพันห้าที่พี่เดฟเดฟนะครับ นำอยู่สามพันห้าที่พี่เดฟเดฟ พารานี้ยิ้มหวานเลยเนี่ยพี่ พารานี้ยิ้มหวานเลยพี่เนี่ยลงยาน้ำงอทรงเครื่อง โอ้โห พี่รายการพิเศษโคตรสวยเลยพี่ชายจ๋า เลขโค้ด number หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับพี่ลงยาพิเศษหน้าหลังครับ พี่จ๋ารอกอนี้มีเฉพาะรังทอคอเท่านั้นนะครับพี่รังวุ้นไม่มีนะครับพี่ชายจ๋าเมตตาให้น้องหน่อย นะครับนำอยู่พาราสามพันห้าร้อยนะครับใครไม่ใส่บิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้พี่ขอบิดละหนึ่งร้อยรายการที่ห้าครับพี่ นะครับใครไม่มีบิดแรกไม่มีบิดนำรอปาดรอจบไม่ได้เลขโค้ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ โอ้โหพี่ชายจ๋าพาสามพันห้าผมจะร้องแล้วเนี่ย สามพันห้าผมจะร้องอยู่แล้วพี่ชายนะครับ พี่ๆช่องเราบอกว่าไม่ชอบให้ช้าไม่มีสุขนะครับ พี่เป๊กสวัสดีครับพี่นะครับ สามพันห้านะครับผมโยนแล้วนะครับขอบคุณมากครับพี่นะครับ นับสามนับสองนับหนึ่ง มองล่ะ
ลมไม่ดีอะทืบไปหรอก
มาดิ สามพันห้าร้อยพี่เดฟเดฟท่าพี่ครับพี่ อะไร ไม่เอาอะจบการประมงครับพี่โอ้โห ท้ายไหลเดือดจริงบอกบอกให้เลยนี่ครับ ใครได้ไปยีด้วยพี่นะครับปารานี้จันตีมาแล้ว โอ้โหพี่เบาจริงนะครับ เป็นไปได้ไงพี่รายการรายการที่สิบรายการที่เก้าผมจบต้องสี่ห้าพัน นะครับแต่รายการที่ห้าไม่ข้ามห้าพันนะครับ เป็นเรื่องน่าแปลกมากๆนะครับนะของวัยรุ่นที่นี่นะครับ เอามาพี่สามสามพันเจ็ดเข้าเส้นชัยครับไปลุยครับ เป็นเรื่องน่าแปลกนะพี่นะจริงนะครับ อ่ะไปเนี่ยพี่พี่เดฟแคปหน้าจอพี่สามพันเจ็ดครับ พี่เดฟมีรายการใช่ปะ พี่เดฟนะครับ